ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่จังหวัดตากด้วยความยินดียิ่ง
สำนักงานกศน.จังหวัดตาก ความหลายหลากมากมีกลุ่มเป้าหมาย สร้างทักษะการเรียนรู้ไม่เสื่อมคลาย
รายงานข้อมูลความพร้อมในการเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กลุ่มเป้าหมายทั้งคนไทยและชาติพันธุ์
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทั้งพื้นราบและบนดอยพื้นที่
ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน ทรงงานตามพระราชดำริ
เราหมาย
ในพื้นที่จังหวัดตากระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 มกราคม
เพื่อเสริมสร้างสู่ทางฝัน
พุทธศักราช
ให้ความรู้สร้างโอกาสเท่าเทียมกัน
2566ในรอบปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 สำนักงานกศน.
บนดอยนั้น ได้สร้างสรรค์การพัฒนา
จังหวัดตาก ได้มีโอกาสนำเสนอผลการจัดการศึกษาและการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อปวงชนบนพื้นที่สูง
เรามุ่งมั่น จะสร้างเสริมและเติมต่อ สสช.
ของสถานศึกษา
เป็นศูนย์กลางการศึกษา
โดยมีศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอท่าสองยางและอำเภอแม่ระมาด
สร้างความคิด สู่ชุมชนรวมนำพา
เป็นผู้นำแนวทางนโยบายตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารฉบับที่
ใช้ภาษา ของไทยในสังคม
5 พุทธศักราช
กศน.
2560 ถึง
ตำบล
พุทธศักราช 2569 ไปสู่การวางแผนจัดกิจกรรมโครงการตามเป้าหมายหลักทั้ง
คนพื้นราบ เป็นที่สร้างให้โอกาสทางการศึกษา
8 เป้าหมาย สู่การพัฒนาเด็กในวัยเรียน
จัดพื้นฐานสร้างอาชีพเสริมปัญญา
ในช่วงระดับชั้นต่างๆ เพื่อสู่การพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้
กศน.
เพื่อยกระดับการศึกษาให้มีคุณภาพชีวิตอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง
ช่วยนำพาหนทางตัน
ตลอดจนได้นำเสนอการจัดการศึกษาและหลักสูตรเพื่อพัฒนากลุ่มวัยผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ และประชากรที่อยู่ในพื้นที่สูง ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิต
สำนักงานกศน.
สามารถติดต่อสื่อสารและสามารถประกอบสัมมาชีพมีอาชีพมีงานทำได้อย่างต่อเนื่อง
จังหวัด ความหลายหลาก มากมีกลุ่มเป้าหมาย สร้างทักษะ
พื้นที่ดำเนินการภายใต้ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง
การเรียนรู้ไม่เสื่อมคลาย กลุ่มเป้าหมายทั้งคนไทยและชาติพันธุ์
ได้เตรียมความพร้อมในการถวายงานจำนวน 2 แห่งได้แก่
ทั้งพื้นราบและบนดอยพื้นที่
1. ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านโป๊ะพอคี หมู่ที่
เราหมายมุ่งเพื่อเสริมสร้างสู่ทางฝัน
12 ตำบลแม่สองอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก
ให้ความรู้สร้างโอกาสเท่าเทียมกัน
2. ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านพันละดอ หมู่ที่
บนดอยนั้นได้สร้างสรรค์การพัฒนา
4 ตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ความพร้อมด้านกายภาพ
เรามุ่งมั่นจะสร้างเสริมและเติมต่อ
ได้แก่ อาคารสถานที่เพื่อเตรียมการถวายรายงานผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร
สสช. เป็นศูนย์กลางการศึกษา สร้างความคิด
ตลอดจนโครงการตามพระราชดำริต่างๆเช่น
สู่ชุมชนรวมนำพา
แผนโครงการตามเป้าหมายหลักทั้ง
ใช้ภาษา
8 เป้าหมายหลักได้แก่
ของไทยในสังคม
เป้าหมายหลักที่ 1 เสริมสร้างสุขภาพของเด็กตั้งแต่ในครรภ์มารดา
กศน. ตำบลคนพื้นราบ
เป้าหมายหลักที่ 2 เพิ่มโอกาสทางการศึกษา
เป็นที่สร้าง ให้โอกาสทางการศึกษา
เป้าหมายหลักที่ 3 เสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชนทางวิชาการและทางจริยธรรม
จัดพื้นฐานสร้างอาชีพเสริมปัญญา
เป้าหมายหลักที่ 4 เสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชนทางการงานอาชีพ
กศน. ช่วยนำพาพ้นทางตัน
เป้าหมายหลักที่ 5 ปลูกฝังจิตสำนึกและพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป้าหมายหลักที่ 6 เสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชนในการอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของท้องถิ่น
สำนักงานกศน. จังหวัดตาก ความหลายหลาก มากมี
และของชาติไทย
กลุ่มเป้าหมาย
เป้าหมายหลักที่ 7ขยายการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชน
สร้างทักษะ การเรียนรู้ไม่เสื่อมคลาย
เป้าหมายหลักที่
กลุ่มเป้าหมายทั้งคนไทยและชาติพันธุ์
8 พัฒนาสถานศึกษาเป็นศูนย์บริการความรู้ และมีโครงการจัดการเรียนการสอนโดยใช้หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ทั้งพื้นราบและบนดอยพื้นที่สูง เราหมายมุ่งเพื่อเสริมสร้างสู่ทางฝัน
พุทธศักราช 2551 มุ่งให้เด็กในวัยเรียนที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาไปสู่การจบการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคบังคับ
ให้ความรู้สร้างโอกาสเท่าเทียมกัน บนดอยนั้น
ทุกคนในชุมชน
ได้สร้างสรรค์การพัฒนา
ต้องได้เรียนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม และจัดการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้กับกลุ่มประชากร
เรามุ่งมั่น จะสร้างเสริมและเติมต่อ
กลุ่มวัยผู้ใหญ่
สสช.
วัยสูงอายุและวัยแรงงานที่อยู่นอกระบบที่เป็นผู้พลาดโอกาส
เป็นศูนย์กลางการศึกษา สร้างความคิด
ผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา
สู่ชุมชนรวมนำพา
ให้ได้รับการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ
ใช้ภาษา
ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช
ของไทยในสังคม
2551 และมีโครงการส่งเสริมพัฒนาทักษะ
กศน. ตำบล คนพื้นราบ
ฟังพูดภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร
เป็นที่ทราบให้โอกาสทางการศึกษา
ที่จะกระตุ้นให้ประชากร ที่ไม่สามารถพูดหรือใช้ภาษาไทยในการสื่อสาร
จัดพื้นฐานสร้างอาชีพเสริมปัญญา
มีในสังคมได้ เพื่อดูแลสุขภาวะ ดูแลการประกอบสัมมาชีพได้อย่างมีความสุขนั้น
กศน. ช่วยนำพาพ้นทางตัน
ได้เข้าศึกษาเรียนรู้ในการฟังและพูดภาษาไทยบนพื้นที่สูง ตลอดจนส่งเสริมการพัฒนาทักษะชีวิต การพัฒนาสังคมและชุมชน และโครงการส่งเสริมอาชีพ อันจะนำไปสู่การพัฒนาประชากร
สำนักงานกศน. จังหวัดตา
ให้มีอาชีพ มีงานทำ โดยการนำผลผลิตเข้าสู่ร้านภูฟ้า
กความหลายหลากมากมีกลุ่มเป้าหมาย
สามารถทำให้ประชากรในพื้นที่บ้านโป๊ะพอคีและบ้านพะละดอ
สร้างทักษะ การเรียนรู้ไม่เสื่อมคลาย
ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
กลุ่มเป้าหมายทั้งคนไทยและชาติพันธุ์
จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทั้งพื้นราบและบนดอยพื้นที่สูง
ได้ส่งเสริมและพัฒนาตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร
เราหมาย เพื่อเสริมสร้างสู่ทางฝัน
ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างต่อเนื่อง
ให้ความรู้สร้างโอกาสเท่าเทียมกัน
สำนักงานกศน.จังหวัดตากได้มีการซ้อมเตรียมความพร้อมของแต่ละจุด
บนดอยนั้นได้สร้างสรรค์การพัฒนา
ในพื้นที่ดำเนินเตรียมการรับเสด็จทั้งสองแห่ง ซึ่งศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง
เรามุ่งมั่นจะสร้างเสริมและเติมต่อ
บ้านโป๊ะพอขี่ มีจุดถวายงาน 21 จุดดังนี้
สสช. เป็นศูนย์กลางการศึกษา
จุดที่ 1ผู้บริหารระดับสูงประกอบไปด้วย
สร้างความคิด
รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ
สู่ชุมชนร่วมนำพา
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ใช้ภาษา
ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
ของไทยในสังคม
เลขาธิการสำนักงานกศน.ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตาก
กศน. ตำบล
ถวายรายงานเฝ้ารับเสด็จ
คนพื้นราบ เป็นที่ทราบให้โอกาสทางการศึกษา
จุดที่ 2 ครูผู้แทนชาวบ้าน ผู้แทนนักเรียน รับพระราชทานสิ่งของ
จัดพื้นฐานสร้างอาชีพเสริมปัญญา
จุดที่ 3 ทรงลงพระนามาภิไธย
กศน.
จุดที่
ช่วยนำพาพ้นทางตัน
4 นายชนะเปรมปรีผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตาก ถวายหนังสือสรุปผลการดำเนินงานกพด.จุดที่ 5 ครูนิเทศ ถวายรายงานผลการดำเนินกิจกรรมตามแผนกพด.
สำนักงานกศน.
จุดที่ 6 ครู
จังหวัดตาก
นักเรียน สาธิตการสอนเรื่อง
ความหลายหลาก
ดินของพ่อ
มากมีกลุ่มเป้าหมาย
จุดที่ 7 ครู นักเรียนถวายรายงานกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้า
สร้างทักษะ การเรียนรู้ไม่เสื่อมคลาย
จุดที่ 8 รายงานสุขภาพและระบาดวิทยา
กลุ่มเป้าหมายทั้งคนไทยและชาติพันธุ์
ของนักเรียนและประชาชนบ้านโป๊ะพอคี
ทั้งพื้นราบและบนดอยพื้นที่สูง
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแม่สอง จุดที่
เราหมายมุ่งเพื่อเสริมสร้างสู่ทางฝัน
9 ทรงทอดพระเนตรโรงประกอบอาหารกลางวัน จุดที่
ให้ความรู้สร้างโอกาสเท่าเทียมกัน
10 รายงานผลสุขาภิบาลน้ำ ศูนย์อนามัยกลุ่มชาติพันธุ์ลำปาง
บนดอยนั้น
จุดที่
ได้สร้างสรรค์การพัฒนา
11 ทรงปลูกต้นไม้ต้นขนุนพันเหรียญบาท
เรามุ่งมั่นจะสร้างเสริมและเติมต่อ
จุดที่ 12 ครู นักเรียนถวายรายงานโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน
สสช. เป็นศูนย์กลางการศึกษา
เกษต รปศุสัตว์ จุดที่
สร้างความคิด
13 ครูประธานกลุ่มโครงการส่งเสริมอาชีพถวายรายงานโครงการส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำริ
สู่ชุมชนรวมนำพา ใช้ภาษา ของไทยในสังคม
จุดที่ 14 ครู
กศน.
ถวายรายงานโครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะการฟังพูดภาษาไทยเพื่อการสื่อสารสำหรับผู้ใหญ่บนพื้นที่สูง
ตำบล คนพื้นราบ เป็นที่ทราบให้โอกาสทางการศึกษา
และกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ
จัดพื้นฐานสร้างอาชีพเสริมปัญญา
จุดที่ 15 ครูเจ้าหน้าที่ถวายรายงานบ่อเลี้ยงปลาเพื่ออาหารกลางวัน
ก ศน. ช่วยนำพาพ้นทางตัน
จุดที่ 16 แปลงเรียนรู้ศูนย์ขยายผลโครงการหลวงแม่สอง จุดที่ 17 ครู สมาชิกสร้างป่าสร้างรายได้ ถวายรายงานโครงการสร้างป่าสร้างรายได้
สำนักงานกศน.
จุดที่ 18 ทรงฉายพระรูป
จังหวัดตาก
จุดที่ 19 ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน
ความหลายหลาก มากมีกลุ่มเป้าหมาย
ข้าราชการครู ครูอาสาสมัครกศน.
สร้างทักษะการเรียนรู้ไม่เสื่อมคลาย
จุดที่ 20 ทรงเยี่ยมประชาชน ป ระชาชนถวายของที่ระลึก
กลุ่มเป้าหมายทั้งคนไทยและชาติพันธุ์
จุดที่ 21 ครู นักเรียนร้องเพลงส่งเสด็จ
ทั้งพื้นราบและบนดอยพื้นที่
ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านพะละดอ
เราหมาย เพื่อเสริมสร้างสู่ทางฝัน
มีจุดถวายงาน 20 จุดดังนี้ จุดที่
ให้ความรู้สร้างโอกาสเท่าเทียมกัน
1 ผู้บริหารระดับสูงประกอบไปด้วย รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ
บนดอยนั้น
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ได้สร้างสรรค์การพัฒนา
ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
เรามุ่งมั่นจะสร้างเสริมและเติมต่อ
เลขาธิการสำนักงานกศน. ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตาก
สสช.
ถวายรายงานเฝ้ารับเสด็จ
เป็นศูนย์กลางการศึกษา
จุดที่ 2 ห้องเสวย
สร้างความ สู่ชุมชนรวมนำพา
จุดที่ 3 ครู นักเรียนถวายรายงานกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้า
ใช้ภาษา ของไทยในสังคม
จุดที่ 4 ส่งทอดพระเนตรโรงประกอบอาหารกลางวัน
กศน.
จุดที่
ตำบล
5 รายงานผลสุขาภิบาลน้ำ
คนพื้นราบ
ศูนย์อนามัยกลุ่มชาติพันธุ์ลำปาง
เป็นที่ทราบให้โอกาสทางการศึกษา
จุดที่ 6 ครู ผู้แทนชาวบ้านผู้แทนนักเรียน
จัดพื้นฐานสร้างอาชีพเสริมปัญญา
รับพระราชทานสิ่งของ จุดที่ 7 ทรงลงพระนามาภิไธย
กศน. ช่วยนำพาผลทางตัน
จุดที่ 8 นายชนะเปรมปรี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตาก ทูลเกล้าถวายหนังสือสรุปผลการดำเนินงานกพด.จุดที่
สำนักงานกศน.
9 ครูนิเทศ ถวายรายงานผลการดำเนินกิจกรรมตามแผนกพด.
จังหวัดตา ความหลายหลาก
จุดที่
มากมีกลุ่มเป้าหมาย
10 ครู ถวายรายงานโครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะการฟังพูดภาษาไทยเพื่อการศึกษาสำหรับผู้ใหญ่บนพื้นที่สูงและกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ
สร้างทักษะ การเรียนรู้ไม่เสื่อมคลาย กลุ่มเป้าหมายทั้งคนไทยและชาติพันธุ์
จุดที่ 11 ทรงฉายพระรูป
ทั้งพื้นราบและบนดอยพื้นที่สูง
จุดที่ 12 ทรงปล่อยปลา กลางสะพาน
เราหมายมุ่งเพื่อเสริมสร้างสู่ทางฝัน
จุดที่ 13 ครู สมาชิกสร้างป่าสร้างรายได้
ให้ความรู้สร้างโอกาสเท่าเทียมกัน
ถวายรายงานโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ จุดที่
บนดอยนั้น
14 ครู
ได้สร้างสรรค์การพัฒนา
นักเรียนสาธิตการสอนเรื่อง สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม
เรามุ่งมั่น จะสร้างเสริมและเติมต่อ
จุดที่ 15 ครูประธานกลุ่มโครงการส่งเสริมอาชีพถวายรายงานโครงการส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำริ
สสช. เป็นศูนย์กลางการศึกษา สร้างความคิด
จุดที่
สู่ชุมชนรวมนำพา
16 รายงานสุขภาพและระบาดวิทยาของนักเรียนและประชาชนบ้านพะละดอ
ใช้ภาษา ของไทยในสังคม
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแม่ตื่น
กศน.
จุดที่ 17 ทรงปลูกต้นไม้ต้นขนุนพันเหรียญบาท
ตำบล คนพื้นราบ เป็นที่ทราบให้โอกาสทางการศึกษา
จุดที่ 18 ครู นักเรียน ถวายรายงานโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน
จัดพื้นฐานสร้างอาชีพเสริมปัญญา
เกษตรปศุสัตว์ จุดที่
กศน.
19 สำนักงานอนุรักษ์ป่าแม่ตื่น
ช่วยนำพาผลทางตัน
ถวายรายงานสภาพป่าไม้แม่ตื่น จุดที่ 20 ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน ข้าราชการครู ครูอาสาสมัครกศน.ส่งเยี่ยมประชาชน ประชาชนถวายของที่ระลึก
สำนักงานกศน.
ครู
จังหวัดตาก
นักเรียนร้องเพลงส่งเสด็จ
ความหลายหลากมากมีกลุ่มเป้าหมาย
และณบัดนี้พื้นที่ดำเนินเตรียมการรับเสด็จทั้งสองแห่ง
สร้างทักษะ
กำลังอยู่ระหว่างการเตรียมการรับเสด็จในทุกด้าน
การเรียนรู้ไม่เสื่อมคลาย
ให้อยู่ในสภาพดี
กลุ่มเป้าหมายทั้งคนไทยและชาติพันธุ์
เรียบร้อยสวยงามและพร้อมที่จะถวายงานอย่างสมพระเกียรติ
ทั้งพื้นราบและบนดอยพื้นที่สูง เราหมายมุ่งเพื่อเสริมสร้างสู่ทางฝัน ให้ความรู้สร้างโอกาสเท่าเทียมกัน บนดอยนั้นได้สร้างสรรค์การพัฒนา